นิดๆนะ เนี่ยเออเอาข้างบนเราไม่ต้องซีเรียสเราก็เขียนไปก่อนเนี่ยเนี่ยเป็นแหลมๆอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย อ่า เป็นแหลมๆออกมาครับ เอาโอเค ได้นะครับ อาจารย์สวัสดีครับ
งามก็ได้แล้ว
อาจารย์สวัสดีครับ
ไอ้เหี้ยวรอนมาวัดวัดวัดของคุณนะคุณอะ
โรงเรียน ครับโรงเรียนบ้านสันกลางนี่ครับ
ก็น่าเลย อ๋อสันกลางนะ
ครับผมสันกลางครับ
เอาลูกมันต้อง มันต้องไปเก่งเนอะมันต้องไปอายไผ่วาดยอกเต็มที่ตัวมันต้องไปกลัวว่าพิษว่ามีพิษ
เออยอกเลยครับ
ยอกยอกเลยรู้สึกจะได้ยอกเลย
ครับ
โอ้เขาด่าเปลี่ยนมา ดีละดีละลูกอ่ะ อ่ะสุดยอดอ่า เอาครูครูตีดี
ครับ
อ่า โอ้งาม งามเลย เอา
ตามเขาหน่อยได้หนูเข้าตัวเอง
อ่าเข้ามา
อืม หนึ่ง หนึ่ง
อาจารย์ลูกขอบคุณค่ะ อาจารย์ขอบคุณค่ะ
มาครูได้ถ่าย
สอง
ขอบคุณลูกขอบคุณขอบคุณ
เออเออ เออ
อืมขอบคุณค่ะ
อันน่า